ความตายนี่แหละคือมงคลให้ตายเนี่ยนั่งอยู่ตายแน่นอนยังไงก็ตายจะพูดให้อายุยืนมันไม่อายุยืนหรอก เพราะว่า ชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเสมอด้วยกรรม สมบูรณ์ด้วยกรรม ถึงเวลามันจะดับมันจะตายเนี่ยนะมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น เห็นไหม มาจะไปหาหมอ อยู่โรงพยาบาลมันก็ตายเห็นไหม ส่วนมากจะไปตายอยู่โรงพยาบาลเห็นไหมเขาบอก <laughs> ได้ยินข่าวบ่อยๆเนาะ ไปตายอยู่โรงพยาบาลเห็นไหม เออ เกิดอยู่โรงพยาบาลตายอยู่โรงพยาบาล เจ็บอยู่โรงพยาบาลเห็นไหมที่จริงโรงพยาบาลนั่นแหละเป็นธรรมะถ้าเราไปเห็นเนาะเออไปนั่งดูดีๆเดี๋ยวก็ร้องโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยเข็นใส่รถมา ไม่นานก็เอาลงใส่กันออกไปนะเกิด ก็อยู่หันแก่